วันนี้ก็พบกับผมในอีกครั้งนะครับ ในรายการ oom TV นะครับ ก็มีคนขอขอกันมากมายเลยมหาศาลนะครับว่าพี่ พี่ครับ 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 พี่ครับทำไมผมเคยสโตร์แล้วทำไมมันยังเป็นเหมือนเดิมอยู่เลยนะครับยังเป็นตัวเหมือนเดิมอยู่เลยทำไมครับทำไมทำไมเป็นตัวเดิมอยู่เลยอ่ะแป๊บนึงนะครับ ขอ ขอไปมีมีอะไรเข้าครับแป๊บนึงนะครับ มากันต่อเลยนะครับ ก็นะครับกันต่อเลยนะครับก็สำหรับคนที่แบบนะครับ ไม่ได้นะครับ วิธีหนึ่งครับ เข้าไปในมีแอปที่ชื่อว่าการตั้งค่านะครับ พอ แล้วก็ตัวที่จะเข้าคือ Play Store นะครับไว้เข้าอ่ะยังไม่ได้นะครับไม่ได้เปลี่ยนนะครับนะครับให้เข้าไปที่เวลาและวันที่ครับ ให้เปลี่ยนวันที่เป็นวันปัจจุบันนะครับ ถ้าเน็ตเราไม่ไปแสดงว่าวันที่เรา มัน มันไม่เป็นปัจจุบัน ถ้าไม่เป็นปัจจุบันเวลานะครับ แล้ววันที่แล้วมันก็จะเน็ตก็ใช้ไม่ได้ครับ อันนี้ที่สิบเอ็ดอันนี้วันที่สิบหกเดือนสิบห้านะครับ แล้วเราออกครับ ก็ลองไปเข้าใหม่ดูครับ ได้ไหมครับ ไปดูกันอ้าวได้แล้วนะครับก็ที่ไม่ได้มันจะจะไม่มีตรงไอสีขาวๆตรงนี้ขึ้นนะครับ ก็ใช่ไหมครับอ่ะก็เดี๋ยวผมกราบนะไม่เกี่ยววันนี้ขอลาตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ